สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะวันนี้จะพามาทำเมนูอกไก่นึ่งมะนาวนะคะในแบบตุ๊กกะแมวค่ะทำแบบง่ายๆค่ะทุกคน เมนูแซ่บๆค่ะเมนูนี้จะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะทุกคนหรือเป็นกับข้าวก็อร่อยแซ่บๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำอกไก่นึ่งมะนาวกันเลยค่ะวัตถุดิบพี่ตุ๊กก็เตรียมไว้เหมือนทุกครั้งค่ะวัตถุดิบอันดับแรกที่เราใช้ก็คือในส่วนของอกไก่นะคะพี่ตุ๊กใช้2ชิ้นค่ะเราก็จะบั้งไว้นะคะก็ตามชอบเลยค่ะว่าเล็กใหญ่นะคะเพื่อที่เขาจะได้สุกง่ายนะคะในที่เราเอาไปนึ่งค่ะทุกคนต่อมาในส่วนของกะหล่ำนะคะพี่ตุ๊กก็จะใช้อยู่ประมาณครึ่งหัวนะคะถัดมาก็จะเป็นมะนาวค่ะ2ลูกรากผักชีนะคะพี่ตุ๊กก็ใช้ประมาณ5ต้นค่ะกระเทียมเป็นใช้กระเทียมไทยนะคะตามชอบพริกแดงจินดาค่ะประมาณ12เม็ดค่ะทุกคนแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะพี่ตุ๊กใช้ประมาณครึ่งถ้วยเล็กนะคะทุกคนอันนี้ก็คือตามชอบนะคะ น้ำปลาพี่ตุ๊กใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนหวานนี่ใครชอบ เพิ่มได้นะคะใครไม่ชอบก็ลดลงได้ค่ะอันนี้ตามชอบเลยค่ะพี่ตุ๊กจะตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนะคะเพิ่มเข้าไปเพิ่มความกลมกล่อมนะคะก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะตามด้วยผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะ1ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ตามชอบเหมือนกันค่ะพี่ตุ๊กก็ใส่1ช้อนชาก็พอค่ะเพื่อให้รสชาติออกมาได้น่าทานค่ะ ค่ะวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยค่ะมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคนแต่ขั้นตอนแรกพี่ตุ๊กจะเตรียมเครื่องนะคะหรือว่าทำน้ำยำก่อนค่ะพี่ตุ๊กก็จะ หั่นมะนาวก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้หั่นมะนาวไว้นะคะเราก็ หั่นให้หมดทั้ง2ลูกเลยค่ะเปรี้ยวนี่ตามชอบนะคะใครที่ชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนน้ำมะนาวได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้ รสชาติตามที่เราทานเลยนะคะ แล้วก็จะเอาเม็ดออกด้วยค่ะ วันนี้เป็นมะนาวที่มีเม็ดนะคะทุกคนเม็ดเขาก็จะเยอะนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะต่อมาพี่ตุ๊กก็จะนำ ไปปั่นนะคะทั้งหมดรากผักชีค่ะกระเทียมพริกไทยนะคะทุกคนหรือว่าน้ำยำของเราค่ะน้ำราดของเราค่ะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน เราก็จะใส่เครื่องวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะใส่ไปแล้วก็วันนี้พี่ตุ๊กจะปั่นเอานะคะไม่ได้โขลกนะคะทุกคนไม่ได้ตำค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เราใส่วัตถุดิบทั้งหมดใส่ไปปั่นทีเดียวเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ อันนี้ไม่ชั่งดีกว่าเทหมดเลยค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะทุกคนว่า2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะตัดลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะใส่ลงไปค่ะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวใส่เยอะๆก็มีความเปรี้ยวอร่อยค่ะ เราก็บีบให้หมดนะคะ มะนาวน้ำไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคน แต่เราก็ตั้งใจบีบให้ออกสุดๆค่ะทุกคน อุ้ยน่าทานค่ะ ถ้าเปรี้ยวๆนำนะคะ เราก็บีบสุดฤทธิ์เดชเลยค่ะ อย่างค่ะ เราก็ใส่น้ำกระเทียมดอง พี่ตุ๊กจะแบ่งใส่ไปก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน แล้วเรานำไปปั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาของน้ำจิ้มนะคะ หรือน้ำราดของเราค่ะ ต่อมาเราก็จะนำในส่วนของกะหล่ำค่ะ มาหั่นมาซอยตามชอบนะคะ ใครจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ หรือว่าเฉลียงยาวๆแบบพี่ตุ๊กก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามที่ทานค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กใช้กะหล่ำอย่างเดียว ใครมีแครอทก็ใส่แครอท มีผักที่เราจะเอาไปนึ่งได้ค่ะทุกคน ในเป็นผักกาดขาวอะไรพวกนี้เราก็มาหั่นใส่ได้นะคะในแบบของเราค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ ครึ่งหัวนี้ก็ได้ปริมาณเยอะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนำกะหล่ำนะคะ มาใส่ภาชนะหรือว่าใส่จานนะคะทุกคน เพื่อที่จะนำไปนึ่งค่ะ เราก็ค่อยเทใส่จานไปนะคะ เราก็จัดให้เต็มจานค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำในส่วนของอกไก่นะคะทุกคน ลงมาวางบนกะหล่ำที่เราซอยไว้ค่ะ เราก็วางตามชอบนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะจัดให้เขาดูสวยงามก่อนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำอกไก่นะคะ ไปนึ่งค่ะ อันนี้นึ่งก่อนนะคะ ประมาณเกือบ10นาทีนะคะ ทุกคนค่อยเอาน้ำยำลงไปราดนะคะ ให้ไก่เขาแบบสุกๆ ครึ่งค่อนไปทางสุกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าทำใส่เข้าไปเลยนะคะ ไก่เขาจะหดตัวค่ะ รอสักครู่ก่อนนะคะ เราค่อยมาเติมน้ำราดหรือน้ำยำลงไปนะคะ เวลาทานเนื้อไก่เขาจะมีความนุ่มๆ อร่อยอร่อยค่ะ เราไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ นี่ประมาณ10นาทีผ่านไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เนื้อไก่เราก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะนำน้ำจิ้มหรือน้ำราดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะเทน้ำลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักนะคะ เครื่องทั้งหมดนะคะ ค่อยๆราดลงไปที่ชิ้นไก่นะคะ เราก็เทให้หมดค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะนึ่งไปอีกประมาณ 6-7 นาทีค่ะอันนี้ก็กะเอานะคะเพื่อนๆก็ประมาณว่าไก่สุกดีค่ะเราค่อยปิดแก๊สนะคะผ่านไปแล้วค่ะทุกคนประมาณพี่ตุ๊กใช้ประมาณ 6-7 นาทีได้ค่ะไก่เราก็ สุกหรือไม่สุกเดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อไก่กันค่ะเพื่อนๆว่า เราจะปิดแก๊สได้หรือยังนะคะว่าเนื้อไก่ข้างในเขาสุกหรือยังค่ะโดยเราก็จะนำช้อนส้อมนะคะเพื่อนๆมาจิ้มดูที่เนื้อไก่นะคะที่เราบั้งไว้ค่ะนี่ค่ะเราก็จะสุกเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาดูนะคะว่า ใช้ได้หรือยังถ้าใช้ได้เราก็เตรียมปิดแก๊สได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะ มาแต่งหน้านะคะเพื่อนๆก็คือเพิ่มสีสันของอกไก่นึ่งมะนาวของเราให้น่าทานพี่ตุ๊กก็จะนำผักชีนะคะ มาจัดแต่งบนจานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตามชอบค่ะวางไปเรื่อยๆค่ะ ชอบทานผักชีเยอะๆก็ใส่เยอะๆค่ะทุกคน เราไม่ต้องนึ่งนะคะเพราะผักเขาจะสุกเร็วแล้วเราก็จะนำมะนาวนะคะฝานเป็นแว่นๆค่ะทุกคนเรามาแต่งให้ดูสวยงามค่ะ แล้วก็ดูนะคะจัดเลเยอร์ค่ะว่าจะวางตรงไหนนะคะมะนาวก็จัดเรียงเอาค่ะตามชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนอกไก่นึ่งมะนาวของเราค่ะเมนูกับข้าวบ้านๆค่ะเมนูเจริญอาหารอีกเหมือนเดิมค่ะเมนูนี้ทำทานเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทำง่ายนะคะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ